วันนี้เราจะมาดูบทที่ 2 กันนะคะ คือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตาราง Join and Relate ก่อนอื่นไปเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างตารางในฐานข้อมูลแบ่งออกเป็น 4 แบบคือ 1. One to one เชื่อมคำสั่งด้วย Join 2. One to many เชื่อมคำสั่งด้วย Relate 3. Many to one เชื่อมคำสั่งด้วย Join 4. Many to many เชื่อมคำสั่งด้วย Relate อันดับแรกนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่าง one to one ก่อนอื่นไปเปิดข้อมูลที่จะทำการรวมตารางขึ้นมา ไปเปิดข้อมูลที่ชื่อ soy_grp และข้อมูล soy code จากนั้นคลิกขวาที่ข้อมูล soy code Open เพื่อเปิดตารางขึ้นมา และเราจะไปทำการเปิดตารางของ soy_grp โดยไปที่คลิกขวา Open Attribute Table ก็จะปรากฏตารางของ soy_grp ให้ดูว่าข้อมูลทั้งสองตารางมีความสัมพันธ์กันแบบไหน และข้อมูลที่จะเชื่อมในตารางในการรวมตาราง เป็นข้อมูลที่เหมือนกัน ในที่นี้คือ soy ID ทำการปิดตารางของ soy code มาในส่วนของการรวมตาราง คือไปที่ Table Option เลือก Join and Relate เลือก Join ช่องแรกเลือกฟิลด์ที่จะ ทำการรวม เลือก Soil ID ช่องที่ 2 เลือกชั้นข้อมูลจะทำการรวมตาราง เลือก Soil Code จากนั้นกดโอเค ข้อมูลจากตาราง Soil Code จะนำมารวมกับ ข้อมูลของ Soil GRP ก็คือ ชุด กลุ่มของชั้นดิน ต่อมาเราจะมาดู การรวมความสัมพันธ์แบบ one to many ปิดตารางออกไป แล้วก็ remove ข้อมูลซอยออกไปนะคะ ก่อนอื่นไปเอาชุดข้อมูลของอำเภอและ village underscore relate ขึ้นมา โดยไปที่ lab 5 นะคะ เอาข้อมูลของอำเภอ แล้วเอา village underscore relate จากนั้นทำการเปิดตารางของอำเภอโดยไปที่คลิกขวา Open Attribute และเปิดชั้นข้อ ตารางของ village underscore relate โดยการคลิกขวา Open พิจารณาว่า ทั้งสองตารางมีความสัมพันธ์กันแบบไหน ในที่นี้เป็นความสัมพันธ์แบบ one to many ปิดตาราง village underscore relate ออกไป เนื่องจากเราจะทำการรวมเข้ากับชั้นข้อมูลอำเภอ มาในส่วนของการรวมตารางโดยไปที่ Table เลือก Join and Relate เลือก Relate ช่องแรก เราทำการเลือก field ที่จะ ทำการรวมคือ อำเภอ underscore code ช่องที่ 2 เลือกชั้นข้อมูลที่จะทำการรวมตาราง ถ้าต้องการยกเลิกการรวมตารางความสัมพันธ์ ให้ไปคลิกที่ Clear Select ข้อมูลของการรวมตารางก็จะหายไป ต่อมาเราจะมาดูกระบวนการทางสถิติ ปิดตารางออกไปนะคะ แล้วก็ remove ข้อมูลของ village underscore relate ออกไป ให้เหลือแต่ข้อมูลของอำเภอ ทำการเปิดตารางของอำเภอขึ้นมาโดยการคลิกขวา Open Attribute Table เลือกไฟล์ที่จะทำการ คำนวณค่าทางสถิติ โดยไปคลิกขวาไฮไลท์ที่ข้อมูลของ Area จากนั้นคลิกขวาที่หัว field เลือก Statistics ก็จะปรากฏ ภาพของกราฟขึ้นมานะคะ ปิดตารางออกไป เราจะมาทำการสร้างกราฟกัน โดยไปที่แถบเมนูบาร์ เลือก View Graph Create ช่องแรกเป็นการเลือกรูปแบบของกราฟ เลือกตามที่เราชอบนะคะ ช่องที่ 2 เลือกชั้นข้อมูลที่จะ ทำการเลือกข้อมูลอำเภอ ช่องที่ 3 เลือก field ที่จะแสดง เลือก Area เมื่อทำการเลือกเสร็จแล้วให้กด Next ช่องแรก คือทำการเปลี่ยนชื่อ หัวเรื่องของกราฟ โดยเราจะตั้งชื่อ Graph of อำเภอ แล้วกด Finish จะปรากฏ รูปของกราฟขึ้นมานะคะ กราฟของเราสามารถแก้ไขได้โดยการคลิกขวา เลือก Advanced Property เราสามารถแก้ไขโดยการเลือก Axis Left Axis เลือก Title เปลี่ยนหัวข้อ ทำการเปลี่ยนหัวข้อที่เราต้องการใส่ จากนั้นสามารถทำการเปลี่ยนฟอนต์ได้ เลือกฟอนต์ Text แล้วก็ฟอนต์ สามารถทำการเปลี่ยนฟอนต์ได้ เลือกตามที่เราชอบ และสามารถทำการเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนขนาด ตัวหนา จากนั้นทำการโค้ด เราจะได้กราฟดังนี้นะคะ กราฟของเรายังสามารถทำเป็น3มิติได้ โดยการดับเบิลคลิกที่แท่งกราฟ เลือก Appearance เลือก Graph in 3D View จากนั้นกดโอเค กราฟของเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ โดยการดับเบิลคลิกที่แท่งกราฟ เลือก Vertical Bar ทำการเปลี่ยนสีของแท่งกราฟ แล้วกดโค้ด กราฟของเราก็จะมีสีตามที่เราต้องการ กราฟของเรายังสามารถนำไปใช้กับ Word ได้ โดยการคลิกขวาที่กราฟ แล้วเลือก Export จากนั้นทำการกด Copy แล้วนำไปวางใน Word ได้เลยคลิกขวา เพจ กลับมาในส่วนของการสร้างตัวรายงานกันนะคะ ปิดกราฟออกไป โดยไปที่แถบเมนูบาร์ เลือก View Report เลือก Select Report จะปรากฏตารางขึ้นมา โดยเลือกข้อมูลอำเภอ แล้วช่องด้านล่าง ให้เลือกข้อมูลที่จะไปทำการ report เลือก Postcode Name ก็ Area จากนั้นทำการ Next Next ในช่องไฟล์ทำการเลือก _name ช่องซอสเลือก จากนั้นทำการ Next ในช่องของ Layer เป็นการเลือกรูปแบบของการวาง เลือก Outline ช่อง Orientation เป็นรูปแบบของหน้ากระดาษ เลือกแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ จากนั้นทำการ Next เลือกรูปแบบที่เราต้องการ Next กด Finish จะปรากฏผลลัพธ์ขึ้นมา ตัว Report สามารถแก้ไขได้โดยไปที่ Edit จัดตำแหน่งตามที่ต้องการ พอจัดเสร็จแล้วให้กด Run Report มาถึงการเซฟ โดยไปที่ คลิก Save Report Output เลือกที่เก็บ จากนั้นทำการตั้งชื่อ กดเซฟ การนำตัว Report ไปใช้ใน Layer โดยไปที่ Add Report to ArcMap Layer กด โอเค ทำการปิดตัว Report จากนั้นจัดรูปแบบตามที่ต้องการ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้